ปากดีหลังแข่งมาแล้วครับ จบเกมเมื่อคืน เลกที่ 2 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเป็ด MK ในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พี่ลิเวอร์พูลเขาบอกว่า เป็นรีสอร์ทแอนด์สปาแคนที่ขับ จริงหรือวะ รีสอร์ทอะไรไม่ชนะเลยนะ <laughs> เออทำเป็นมัมโมจะตบแมนยงแมนยู7-2 7-0ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ตบเลยนะ โอ้โหในเมื่อจบด้วยสกอร์ 2-2 เด็กแมนยูอย่างพี่ก็ขอล้อ 4-3 ยาวๆไปจนฤดูกาลหน้าเลยนะเว้ย 7-0 ของน้องอะไม่ได้ทำให้พี่ตกรอบ แต่ 4-3 ของพี่อะทำให้น้องตกรอบ FA ครับเข้าใจปะวัยรุ่น แล้ว 2-2 ที่น้องแพ้เมื่อคืนน่ะทำให้น้องหล่นมาที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกเลยนะเว้ยโคตรสะใจเลยว่ะฤดูกาลเนี้ยลิเวอร์พูลที่วันนี้ยังไม่ได้ตบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยสักนัดนะมีแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นแหละ ที่ตบลิเวอร์พูล 4-3 ตกรอบ FA ครับ ยังชนะแมนยูไม่ได้เลย ทีหลังอย่าโมนะเพื่อนๆ 7-0